ชาวราศีกุมของท่านที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงชะตาของชาวราศีกุมกันว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงการงาน การเงินโชคลาภความรักและสุขภาพของท่าน จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เหมือนเช่นเคยแอดมินขอให้ชาวราศีกุมที่กำลังเปิดมารับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก 30 วินาทีเพื่อความแม่นยำของไพ่นะครับ เราก็มาทำการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ ก่อนเปิดไพ่แอดมินก็ขออวยพร ขอให้ชาวราศีกุมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆ ขอให้ชาวราศีกุมจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกประการครับ มาดูสถานการณ์ในเดือนนี้กัน สถานการณ์เดือนนี้ของชาวราศีกุมนะครับไพ่ใบแรก Three of Cups ไพ่3ถ้วยนะครับ ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองความยินดีนะครับนะการดีอกดีใจนะเดือนนี้นะครับถ้าแอดมินมองในส่วนของเรื่องการงานนะครับหน้าที่การงานของคุณก็ดีหรือ เกี่ยวกับการเงินนะครับการงานการเงินของคุณก็ดีแอดมินมองว่านะคุณจะมีความสำเร็จนะครับนะของชาวราศีกุมความสำเร็จในที่นี้การงานคุณอาจจะเขาเรียกว่ายังไงอะมีสำเร็จเกินคาดถ้าคนทำงานประจำนะครับหรือว่างานออฟฟิศเนี่ยนะหรือว่าเป็นพนักงานขายก็ดีเนี่ยเดือนนี้ คงจะทำยอดได้สมดังตั้งใจนะครับนะหรือว่า ผู้ประกอบ เจ้าของกิจการนะครับอาจจะทำยอดได้ขายของออกมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในเดือนนี้พ่อค้าแม่ขาอาจจะมีรายได้มีเงินทองเข้ามาโดยไม่คาดฝันหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับนะอาจจะ ได้เงินได้ทรัพย์สินมาโดยที่คุณนะครับนะไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเช่นกรณีที่1อาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้มีตัวอย่างนะถ้าถูกก็ดีขอให้โชคดี2อาจจะมีการได้รับสินทรัพย์มรดกนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะไม่ได้เงินมากอะไรอาจจะแบบ สัก 2-3 หมื่น 40,000 50,000 อย่างนี้แหละนะอาจจะมีส่วนได้เงินมาหรือได้เงินก้อนได้ทรัพย์สมบัติบางสิ่งบางอย่างมาก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จมีแสดงความยินดีในเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าอาจจะมีโชคมีลาภการงานมีความสำเร็จทำยอดขายได้ธุรกิจการงานเจริญเติบโตได้ยอดเกินเป้าที่คุณตั้งเอาไว้นะก็มีการเฉลิมฉลองมีการพูดคุยมีการเฮฮาปาร์ตี้กันในเดือนนี้นะครับไพ่มันออกมาอย่างนี้เรามาดูสถานการณ์ต่อเนื่องในไพ่ใบที่2 ไพ่ใบที่2เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า Page of Wands เด็กถือไม้เท้าเขาบอกว่าไพ่ใบนี้นะครับเดือนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่า อันนี้เป็นคำพูดนะ เขาบอกคุณอ่ะต้องพยายามอย่าเอาตัวเองเป็นหลักอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับนะราศีกุมภ์ชาวราศีกุมภ์จะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือว่าเป็นคนที่หนึ่งดื้อเงียบนะครับนะบางทีเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับใครนะครับนะ เหมือน ราศีกุมภ์เขาเรียกเป็นคนถือ control ใช่ไหมคนถือ control คนแบก control เนี่ยเขาเรียกว่า ส่วนใหญ่จะมีคนใจเย็นนะไม่ค่อยอย่างแอดมินเนี่ยอาจชาวราศีกุมเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเป็นคนใจเย็น ไม่ใช่คนใจร้อนไม่ใช่คนวู่วามแต่ถ้าใครพูดอะไรมาแล้วเนี่ยหรือใครพูดจาสั่งสอนเนี่ย จะเป็นคนฟังนะแต่ว่าไม่ทำตามแอดมินก็เป็นอย่างนี้ เป็นคนฟังแล้วไม่ทำตาม มึงอยากพูดมึงก็พูดไปตามสบายอยากบ่นก็บ่นไปแต่เราไม่ทำหรอกนะเราก็เงียบๆไว้คือไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงให้มันมีเรื่องมีราวหรือต่อความยาวเสาความยืดอ่ะคุณจะไม่ฟังใครเลยเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมันก็ไม่ใช่ว่า มันเป็นข้อเสียนะมันไม่ใช่ข้อดีนะครับคุณควรที่จะแบบว่าเปิดใจฟังใครบ้างอย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปเนี่ยนะครับนะอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นกับคุณได้นะครับในเดือนนี้เขาบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้างานบางงานเนี่ยมันเหนือบ่ากระแรงมันเกินความจำเป็นอย่าฝืนให้ลองปรึกษาคนเขามีประสบการณ์หรือปรึกษาผู้ใหญ่นะครับนะที่เขามีประสบการณ์มีความรู้เผื่อที่เขาจะช่วยเราได้เหมือนบอกจุดอ่อนของเราอ่ะชี้ว่าเราควรแก้ไขยังไงจากนี้ให้มันดีขึ้นนะครับนะตรงนี้ ไพ่เด็กอ่ะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นไพ่ดื้อนะต้องดูด้วยว่าดื้อไปแนวทางใดถ้าไพ่ ส่วนใหญ่ที่แอดมินเปิดเนี่ยถ้าเป็นพวกถือไม้เท้าพวกนี้จะดื้อเงียบแต่ถ้าเป็นเด็กถือดาบนะโวยวายนะ <laughs> ห้าดาบเอ้ยห้าไม้เท้าโทษที Five of Wands ห้าไม้เท้าดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้ ห้าไม้เท้า Five of Wands เดือนนี้ ถ้าชาวราศีกุมภ์นะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนไปติดต่องานไปพูดคุยงานนะ แนะนำคาถาบทหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าสวดไปแล้วเนี่ยบทพระคาถาเงินล้านก็ได้นะครับนะไปติดต่องานเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอะไรพวกนี้นะเวลาไปอธิษฐานจิตสวดเขาบอกว่าอธิษฐานจิตเลยว่าขออำนาจแห่งพระคาถาเงินล้านเนี่ย ขอให้ลูก ได้มีโชคมีลาภนะขอให้ลูกขายงานได้ขอให้ลูกเสนองานกับลูกค้าผ่านเพราะว่าเดือนนี้ ห้าไม้เท้ามันบ่งบอกว่าตัวคุณน่ะมีการแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะมีการแข่งขันกับคู่กับ คู่กรณีเหมือนอย่างที่แอดมินเคยยกตัวอย่างว่าถ้าคุณจะไปขายงานกับ ลูกค้า แอดมินเชื่อว่าตัวคุณคงแบบไม่ได้เจอคู่แข่งแค่รายหรือ2รายแหละอาจจะมี คู่แข่งหลายคนเนี่ยไปเสนอโครงงานไปเสนอโปรเจกต์กับลูกค้าเหมือนกับคุณนะครับนะอันเนี้ย มันเป็นการที่ว่าลูกค้าต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลือก เซ็นสัญญาทำกับใครทำกับคุณไหมแต่ทำกับคนอื่นเนี่ย นะมันจะมีการแข่งขันกันในเดือนนี้นะครับก็ลองสวดบทพระคาถาเงินล้านนะแต่แนวโน้มถามว่าการแข่งขันนี่สูงไหมแล้วคุณมีโอกาสไหมไพ่ใบแรกมันขึ้นมาโดยไพ่เนี่ยThree of Cups ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองแอดมินก็คาดว่านะครับนะมันน่าจะเป็นความสำเร็จมากกว่าการล้มเหลวนะแต่เดือนนี้มันอาจจะค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงที่ต้องวิ่งเต้นต้องใช้มันสมองต้องใช้วิวาทะคำพูดคำเจรจาโฆษณาประชาสัมพันธ์ในการใช้ฝีปากและมันสมองเนี่ยในการเสนอขายงานแล้วก็ องค์ประกอบไปหลายอย่างแต่แอดมินเชื่อว่านะ 80-90% ว่าคุณสามารถใช้กรรมชัยชนะได้ในครั้งนี้นะครับนะ การแข่งขันมันมีสูงแต่ว่าคุณก็สามารถจะผ่านแล้วก็ สามารถขายงานลูกค้าแล้วก็ชนะเอาง่ายว่ามีชัยอ่ะนะ สามารถชนะใจลูกค้าได้เอางี้ดีกว่า <coughs> Nine of Wands ไพ่อัศวินถือไม้เท้าอัศวินก็บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับมีการเจริญเติบโตการงานมีการเดินหน้าการงานไม่ได้ถอยหลังอย่างเช่นคุณลงทุนลงแรงอ่ะเหมือนคุณหว่านพืชลงไปเลยใช่ป่ะพืชมันก็ เริ่มออกดอกออกผลเป็นรูปเป็นร่างขึ้นให้คุณได้เก็บเกี่ยวได้เก็บมาใช้เก็บมาขายเก็บมากินได้เปรียบเทียบนะครับเหมือนคุณไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับนะอัศวินถือไม้เท้านะมันบ่งบอกว่าการงานของคุณจะมีความสำเร็จดีเกิดจากความเพียรพยายามความมุมานะของตัวคุณเองแต่เดือนนี้ถามว่าเหนื่อยไหมค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนะครับนะกับการวิ่งเต้นกับการพูดคุยหรือออกไปใช้มันสมองในการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยมากยังไงก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับนะระวังจะเจ็บไข้ไม่สบายนะครับแต่เดือนนี้ดีที่ว่าตัวคุณเนี่ย ไพ่อัศวินถือไม้เท้าอัศวินก็ต้องมีเจ้านายใช่ไหมเจ้านายอาจจะเป็นระดับมหาเสนาเป็นระดับพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยนะอาจจะแบบเรียกมีแบ็คดีไงคอยสอนงานคอยแนะนำจนแบบคุณจะประสบความสำเร็จในสายอาชีพหรือประสบความสำเร็จ มีโอกาสเจริญก้าวหน้าได้อัศวินเขาเรียกว่าไพ่แห่งความสำเร็จนะแล้วก็ไพ่แห่งความเจริญก้าวหน้าต่อไปในสายงานที่คุณทำนะครับนะตรงนี้ ฟันธงว่าสำเร็จนะแอดมินให้ 90% เผื่อไว้ 10% Six of Pentacle เดือนนี้นะครับ ถ้าเติดตัวคุณน่ะนะ ชาวราศีกุมบางท่านน่ะการเงินมีการติดขัดนะครับสมมติมีการเงินติดขัดทำอะไรก็รู้สึกว่าในเดือนนี้เราไม่คล่องตัวทำตามที่แอดมินบอก2อย่างนะครับอย่างแรกหนึ่งให้คุณสวดในบทของ คาถาเงินล้านนะครับคาถาเงินล้านของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะอันนี้ลองไปค้นเอาแต่แอดมินเชื่อว่า 90% ที่มาฟังเนี่ยน่าจะรู้จักบทพระคาถาเงินล้านนั่นนะครับนะสวดบทพระคาถาเงินล้านไปแล้วก็ทำบุญไปด้วยทำบุญบางคนนี้ไม่มีเวลาที่จะออกไปใส่บาตรไม่มีเวลาจะไปวัดง่ายๆแอดมินพูดหลายครั้งแล้ว คุณหากระปุกออมสินเล็กๆมานะครับไว้ที่หัวเตียงไว้ที่หิ้งพระก็ได้คุณสวดคาถาเงินล้านนะก่อนนอนสัก9จบนะครับพอสวด9จบจบเนี่ยคุณหยอดไปสักบาท2บาท3บาท5บาท10บาทตามกำลังเงินที่คุณมีนะครับและอธิษฐานว่า ปัจจัยจำนวนนี้ข้าพเจ้าจะขอนำไปถวายเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทาน แล้วก็งานสาธารณประโยชน์ทั้งหลายเอาไปถวายที่วัดตรงนี้อานิสงส์ใหญ่บุญมากเราทำบุญเราต้องทำอย่างฉลาดนะครับแล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านไปด้วยอย่างน้อยๆ9จบสวดเสร็จหยอดสวดเสร็จหยอดทำทุกวันนะครับจนเงินเต็มแล้วก็อธิษฐานจิตเอาเงินไปถวายวัดแค่คุณหยอดลงไปแค่นี้ยังไม่ได้ไปถวายวัดนะอานิสงส์ผลบุญมันก็ให้กับคุณแล้วสังเกตดูว่าการงานมันจะราบรื่นขึ้นการเจรจาการติดต่อกับลูกค้าเนี่ยมันจะสะดวกสบายขึ้นปัญหาอุปสรรคมันจะคลี่คลายเบาบางแล้วก็ เงินทองมันจะเริ่มไหลมาเทมาคุณจะเห็นผลได้ทันตาเลยทำตามนี้นะครับไม่เกิน2เดือนนะทำตามที่แอดมินบอกเขาบอกให้คุณทำทานตรงนี้แล้วก็ลองสวดมนต์ดูเพื่อความคล่องตัวในกิจการงานแล้วก็ในธุรกิจของคุณนะครับ เจ็ดดาบ ไพ่ใบนี้ก็มาแล้วระวังนะครับเรื่องของการหักหลังนะหักหลังเรื่องของการ แบ่งพรรคแบ่งพวกเพราะว่ามีคนบางกลุ่มในที่ทำงานมีคนบางกลุ่มที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจของคุณเนี่ยนะครับนะเหมือนกำลัง จ้องคอยหาจุดอ่อนคุณอยู่จ้องดูว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันทำบริษัทเนี่ยมันมีลูกค้ากี่เจ้ากี่เจ้าว่าเดี๋ยวเราลองไปเสนอลูกค้าเจ้านั้นเจ้านี้มันทำธุรกิจกับอะไรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการหักหลังการล้วงลับข้อมูลนะครับบุคคลที่ไม่หวังดีเนี่ยเข้ามาตีสนิทในเดือนนี้ก็โปรดระมัดระวังนะของชาวราศีกุมนะครับนะและอีกเรื่องนึงในที่ทำงานส่วนใหญ่ ถ้าสมมติว่าไพ่เจ็ดดาบขึ้นอ่ะปัญหาเรื่องของคือการพูดจาไม่เข้าหูพูดจาแขวะไปแขวะกันมาอิจฉาริษยากันไอเราทำผลงานได้ดีกว่าเขา มีผลงานในการทำงานได้ดีกว่าอีกคนนึง ย่ำอยู่ที่ไม่ไปไหนไม่ดูตัวเอง เสร็จแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเราเนี่ยไปเลียแข้งเลียขา ผู้มีอำนาจหรือผู้หลักผู้ใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะ ในเดือนนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับสำหรับคนบางคนแต่คนที่มีกิจการส่วนตัวทำกิจการเนี่ยที่ฟังแอดมินอยู่ยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงระวังเรื่องของการมาล้วงข้อมูลมาล้วงความลับหรือมาตีสนิทนะครับมาแบบ เข้ามาเหมือน มาล้วงข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจของเราเกี่ยวกับรายได้การค้าขายเนี่ยเพื่อที่จะ เอาไปเลียนแบบเราหรือไปลอกเลียนแบบเนี่ยทำให้ธุรกิจเรามีปัญหาหรือมีผลกระทบได้ยังไงก็ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ Two of Pentacles สองเหรียญการเงิน การเงินเดือนนี้นะครับก็แอดมินมองว่าตัวของคุณเนี่ยการเงินมันไม่ได้ขาดมือนะแต่ไพ่สองเหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมรสุมทางการเงินอย่างหนึ่งคือเหมือนเดือนนี้คุณจะทำงานได้เงินมาเท่าไหร่นะครับแต่มันจะมีเหตุที่ว่าคุณต้องใช้เงินออกไป ได้มาก็ต้องใช้ได้มาก็ต้องใช้บางครั้งเราอยากจะเก็บเงินแต่เราก็เก็บไม่ได้สักทีว่ะสมมุติเดือนนี้คุณทำงานเดือนละ 50,000 คุณได้มาเสร็จต้องจ่ายหมดเดือนแล้วเนี่ย ต้องใช้ไป 44,000 45,000 เหลือแค่ไม่กี่พันอย่างนี้มันเป็นจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องต้องใช้เดี๋ยวมีเหตุต้องควักมีเหตุต้องจ่ายเฮ้ยทำไมการเงินเรา มันหาโอกาสเก็บหาโอกาสแบบวางรากฐานทางการเงินไม่ค่อยได้เลยวะบางคนมันเป็นอย่างนี้นะมันคิด เดี๋ยวก็คนนู้นคนนี้มายืมเงินบ้างมาขอยืมมาพูดคุยหวานล้อมที่จะเอาเงินจากเราบ้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับนะทำให้คุณรู้สึกว่า ความคล่องตัวมันมีแต่ว่าเราเก็บเงินไม่ได้เลยนะยังไงเดือนนี้แอดมินแนะนำว่าถ้าเป็นไพ่2เหรียญนะครับถ้ายังเก็บไม่ได้เรื่องการเงินสำหรับชาวราศีกุมบางท่านบางคนนะถ้ายังเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บนะครับนะก็มีเหตุอะไรต้องใช้เราใช้ไปก่อนนะครับนะเพราะตัวคุณเนี่ย ดวงการเงินมันไม่การเงินคุณไม่ได้ขาดมือนะครับนะส่วนใหญ่ เงินไม่ได้ขาดมือมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าบางที เราก็ต้องไปใช้จ่ายเรื่องส่วนตัวบ้างไปใช้จ่ายเรื่องหนี้สินบ้างคุณเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนแล้ว ถ้าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรื่องการเงินมันเรียบร้อยแล้วคุณเข้ามาวางแผนเรื่องการเงินในอนาคตนะครับ King of Swords ไพ่ พระราชาถือดาบ คุณเป็นคนลักษณะเป็นคนที่ว่ามีอำนาจมีบารมีนะอยู่ในตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องหรือบริวารเนี่ยค่อนข้างที่ยำเกรงคุณอยู่นะพอสมควรเลยนะครับไพ่คิงไพ่พระราชาถือดาบเนี่ยทำอะไรก็คือจะเป็นคนจริงจังไปทุกเรื่องจริงจังแล้วก็ต้องเอาให้ได้ต้องสำเร็จถ้าไม่สำเร็จเนี่ยเราไม่ยอมคุณจะเป็นคนอย่างเงี้ยแล้วก็ทุ่มเทนะผลงานที่ออกมามันค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับนะความสำเร็จค่อนข้างจะไป 80-90% อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาอย่าเป็นคนพูดอะไรไม่คิดพูดอะไรให้คิดก่อนพูดคิดก่อนที่จะทำนะครับนะบางทีเนี่ย คุณเป็นคนปากไวแต่ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนไม่มีอะไรเป็นคนไม่ได้อะไรหรอกแต่แค่ว่า ปากไปก่อนสมองและบางทียังไม่ทันได้คิดอะไรนะปากคุณพูดไปก่อนแล้วมันอาจจะทำให้ คนน่ะบางคนคนบางคนนะครับเขาเข้าใจผิดในตัวคุณได้นะอาจจะให้เขาเกิดความไม่พอใจหรือเกิดความ กินแหนงแคลงใจบาดหมางในตัวคุณได้ฉะนั้นคำพูดคำเจรจาอะไรก็แล้วแต่ให้คิดก่อนพูดนะครับนะตรงนี้ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนพระราชาถือดาบมันจะเป็นข้อเสียคือ1อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายนะครับนะใครพูดจาไม่เข้าหูนี่คุณฉะได้เลยแบบนักเลงอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันตก ราชาถือดาบมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับไงก็ใจเย็นๆเนี่ยค่อยพูดค่อยจาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ Strength ไพ่หญิงแกร่งผู้สยบราชสีห์เดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ถือว่าเหน็ดเหนื่อยนะคุณต้องประคับประคองในเรื่องของธุรกิจการงานประคับประคองในเรื่องของชีวิตคู่ประคับประคองในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยต้องแบกไว้ตลอด แบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะครับบางทีเนี่ย มันหนักหนาสาหัสนะแต่บางทีคุณก็ต้องยิ้มรับมันเอาไว้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะ ไพ่เขาเรียกว่าไพ่หญิงแกร่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่เข้มแข็งต่อให้แบบเจ็บต่อให้เหนื่อยแค่ไหนคุณก็ไม่ ยังไงอะแบบยิ้มรับยิ้มสู้อะคือไม่แสดงความอ่อนแอออกมานะครับนะแต่สุดท้ายแอดมินบอกก็เลยว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือกิจการงานคุณก็ดีและเรื่องครอบครัวก็ดีสุดคุณจะประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะตรงนี้มันบ่งบอกว่าจิตใจในคุณเข้มแข็ง เรามาสรุปกันในใบสุดท้าย ก็เรื่องการเงิน นะครับคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะประหยัดมัธยัสถ์นะครับสี่เหรียญขี้เหนียวเอาง่ายๆว่าแต่ก็สมควรขี้เหนียวแหละนะ เพราะว่าตัวคุณก็ หลายๆท่านก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวและอยากจะมีเงินเก็บอยากจะมีเงินออมไม่เยอะ ช่วงนี้เงินมาได้เงินเข้ามาก็ต้องใช้จ่ายได้เงินมาก็ต้องจ่ายไปบางคนก็ต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินบ้างนะตอนนี้คุณก็มีความกุ้มใจอยู่ว่าจะเอาไงดีว่าการเงิน มันไม่ได้เป็นดั่งใจเลยเราอยากจะเก็บเงินอยากจะมีเงินมีทองอยากจะมีอนาคต อยากจะซื้อบ้านอยากจะแต่งงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในสี่เหรียญมันจะเป็นความคิดอย่างนี้ไงดูรูปก็รู้แล้วกุ้มนะครับนะแต่ก็แอดมินบอกว่าเดี๋ยวรอให้มันผ่านเดือน พฤศจิกายนนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราดูธันวาอีกทีแต่แอดมินเชื่อว่านะฟ้าวันใหม่ตั้งแต่ธันวาไปมกรามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนับจากนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับของชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะ ยังไงไปทำนะครับสวดพระคาถาเงินล้านแล้วก็หยอดเงินไปตามที่แอดมินบอกเงินเต็มกระปุกเมื่อไหร่แล้วก็เอาเงินจำนวนในกระปุกนั้นน่ะไปถวายวัดนะครับนะคุณจะได้อานิสงส์อันมหาศาลเลยแล้วกิจการงานแล้วก็ธุรกิจของคุณน่ะ มันจะมีความคล่องตัวมากกว่านี้โอเคครับก่อนจบแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับ ขอ ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลและความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่ชาวราศีกุมทุกท่านขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพขอให้โชคดีและมีความสุขมากๆนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผมสวัสดีครับ